In my rose tinted
โอเคครับผมเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับเริ่มแรกนะครับให้ย่ำขาขวานะครับชูมือทั้งสองข้างขึ้นและบิดตัวไปทางด้านซ้ายที่
dreams, wrinkles.
1 จากนั้นหมุนมือเข้าที่ 2 ครับและสลับครับย่ำซ้ายบิดตัวด้านขวา 3 และค้าง 4 อันนี้จะไม่หมุนนะครับจากนั้นครับผมให้สไลด์ไปทางด้านขวาวาดมือซ้ายที่ 5 และชิด 6 สลับกันครับ 7 และชิด 8 จากนั้นครับผมมือไขว้เร็วเลยครับที่ 1 และค้าง 2 จากนั้นก้าวซ้ายครับผมไปทางด้านซ้ายมือขวาลูบอกครับที่ 3 4 จากนั้นชี้ขวาต่อเลยที่ 5 ลงน้ำหนักขาขวาครับ 6 และตบมือขึ้นที่ 7 8 จากนั้นโวลงที่ 1 และหมุนมือเข้า 2 และตบมือครับที่ 3 และวางมือที่และ 4 จากนั้นก้าวขาขวาพร้อมกับเปิดมือครับที่ 5 6 และตบมือที่ 7 ชิดต่อเลยที่ 8 พร้อมกับมือนะครับจากนั้นครับผมให้เอามือขวาต่อเลยที่ 1 และซ้าย 2 และตบมือครับที่ 3 และหมุนมือที่ 4 และก้าวขาขวาทุบขวาครับที่ 5 ชี้ขวาที่ 6 และวาดหัวใจต่อเลยที่ 7 8 เรียบร้อยครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองนับจังหวะเร็วขึ้นนะฮะลองเต้นพร้อมกันดูนะครับเตรียมพร้อมครับ 5 6 7 ย่ำขวาที่ 1 หมุน 2 ซ้าย 3 4 สไลด์ 5 6 ซ้าย 7 และไขว้เร็ว 1 และค้าง 2 ลูก 3 4 ชี้ขวา 5 6 ตบขึ้น 7 และโวที่ 1 หมุน 2 ตบ 3 ลง 4 เปิด 5 6 ตบ 7 ชิด 8 ขวา 1 ซ้าย 2 ตบ 3 หมุน 4 ทุบ 5 ชี้ 6 หัวใจ 7 8 โอเคครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็นทั้งสองฝั่งนะครับให้เห็นทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับลองเต้นกับเพลงแบบ slow motion ดูนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมไปเลยครับ โอเคครับผมเตรียมพร้อมครับเฮ้ ย่ำขวาบิด
In my rose-tinted
1 หมุน 2 ซ้าย 3 4 สไลด์
dreams, wrinkles slip on my
5 6 7 มือไขว้เร็ว 1 และ
cheeks. I don't
2 ลูก 3 4 ชี้ 5 6 ตบ 7 และโว 1 หมุน 2 ตบ 3 ลง 4 เปิด
Something
5 6 ตบ
could say that they
7 ชิด 8 ขวา 1 ซ้าย 2 ตบ 3 หมุน 4 ทุบ 5 ชี้ 6 หัวใจ 7 8 เรียบร้อยครับผมสุดยอดมากๆครับ และก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับคะแนนระดับความยากเต็ม 10 ทุกคนให้กี่คะแนนนะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับแต่เชื่อว่าทุกคนต้องเต้นได้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมแต่ถ้าใครนะครับที่ยังเต้นไม่ได้นะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ตลอดเลยนะครับแต่ก่อนที่จะจากกันนะครับฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย